นี่น้ำหวานดูนี่สิ เนี่ยประกวดแล้วอ่ะ ถ้าชนะเนี่ยก็จะได้เงิน1 ล้านด้วย เฮ้ยดีอ่ะ แต่ฉันเนี่ยต้องลองไปสมัครแล้ว โอ้แกฉันอยากสมัครมากอ่ะ แกสมัครกันไหม ก็สมัครอะสิ เงิน1 ล้านขนาดเนี้ยเนี่ย ไม่เอาก็บ้าแล้วจ้า ฉันเนี่ยจะแต่งตัวสวยๆกับแกอีก วันนี้เนี่ย ฉันเนี่ยซื้อชุดมาแล้ว ก็อยากรู้นะ ว่าชุดของฉันเนี่ยจะสวยกับยายนั่นมากเท่าไหร่ ชุดเนี่ยฉันเนี่ยอุตส่าห์ไป F มาสวยมากเลยจ้า นี่แกเมื่อวานเนี่ยฉันไป F ชุดมาแล้วนะ เนี่ยฉันเนี่ยจะเข้าไปประกวดที่กรุงเทพดูสิแก นี่แกเนี่ยฉันก็ F มาเหมือนกันของฉันเนี่ยสวยกว่าแกตั้งเยอะ อ้าวแล้วแกรู้ได้ไงล่ะ ว่าแกเนี่ยชุดของฉัน แกยังไม่เห็นชุดของฉันเลย แกจะรู้ได้ไงล่ะ ต้องดูให้รู้หรอกนะ ว่าชุดฉันเนี่ยก็สวยกว่าแกถ้าไม่ได้ดู <laughs> อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว EP 1 ตอนเต็มนะคะ จะมาเปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าใครจะชนะ ว่าชุดใครจะสวยกว่ากันค่ะ